ถ้าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย ไม่จับมือกับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ อย่าเลี่ยงภาษาเรื่องลุงเลยนะครับเพราะว่าเศรษฐาทวีสินเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ยังไม่ได้เลี่ยงภาษานี้ในการพูด
อืม
เขาพูดถึงการไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติ และพลังประชารัฐ
พูดถึงพรรค
เขาพูดชัดเจนนะครับส่วนคนอื่น
ค่ะ
ก็กระจอกกว่าเขามากถ้าเทียบเนี่ยเพราะว่าเขาก็ตรงไปตรงมาเหมือนกัน
อืม
ทีนี้ขั้นตอนจากนี้ไปเนี่ย มันมัดเหมือนกัน
ใช่ใช่
เพราะอย่างที่บอกว่าพอสลัดมือกับพรรคก้าวไกลเนี่ย และจะมาจับมือประชาธิปัตย์ตรงนี้ประชาธิปัตย์มีปัญหา
ใช่
อืม
เห็นไหม เพราะว่าทั้งสองทางเนี่ยความคิดคนละทางนี่ชัดเจนที่สุด
ค่ะ
และก็ไม่ง่าย ในทางการเมืองนะ
อืม
และเนี่ยนะครับไม่ง่ายเฉพาะ ฝั่งประชาธิปัตย์เท่านั้น
อืม
ในซีกของประชาชนเองมันมีประวัติกันมา
อืม
นะครับถูกสร้าง ความเป็นศัตรูคู่อาฆาตได้ต่อสู้มีเรื่องราวมากมาย
อืม
มี บาดเจ็บล้มตายสูญสิ้นอิสรภาพรบกันมายาวนานอภิปรายกันไม่รู้จะทำขนาดไหน
อืม
ปรากฏว่า สลัดมือก้าวไกลมือแรกเป็นประชาธิปัตย์คนก็ช็อกแล้วนะ
อืม
อืม
มือที่สองก็เป็นภูมิใจไทย
เออ
และที่สำคัญวันนี้เนี่ยนะครับปปช.ซึ่งเนี่ย มีการสอบในประเด็นที่ การใช้อำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีศักดิ์สยาม ซึ่งคนไปยื่นสอบนั้น คือประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย <laughs> เห็นความแยบยลไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การจัดตั้งรัฐบาล ไม่มีพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติและประชาธิปัตย์มีปัญหานะ
อืม
เอาละนะครับรวบรวมมาได้สมมุติว่ารวบรวมมาเป็นคนเนาะ แต่ผมบอกไม่ง่ายนะ รวบรวมมาเป็นคนเอา เสียงก็เกินครึ่งมาเล็กน้อย
อืม
จำเป็นต้องใช้วุฒิสภาเกินร้อย วุฒิสภาเนี่ยอย่างที่เราพูดกันมาหลายวันว่า เขามาจากสามลุงนะ
อืม
มาจากสามปอ มาจากกระบวนการต่อเนื่องจากการยึดอำนาจและบุคคลที่มีลักษณะ เป็นส่วนใหญ่ว่าต่อต้านระบอบทักษิณ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ กรณีที่ไม่มีรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐเนี่ย คะแนนเสียงสวจะไม่ต่างจากพิธาได้รับนะ
อืม
มีหนำซ้ำนี่เขาก็ รับลูกเป็นเรียงลูกระนาดนะ
อืม
พรุ่งนี้เรืองไกรก็จะไปยื่นหนังสือให้กับวุฒิสภา
ค่ะ
กรณีที่ชูวิทย์ได้นำมาเปิดประเด็น
อืม
เห็นไหม และที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่อง
ค่ะ
112 ที่เป็นข้อ ที่มีการใช้ว่าเหตุผลที่ไม่โหวตให้กับพิธาเพราะมีเรื่องแก้ไข
อืม
112 ซึ่งเศรษฐาพูดในลักษณะเดียวกัน
ค่ะ
ไม่มีอะไรต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความเป็นไปได้นี่เป็นศูนย์อยู่แล้ว
แม้จะมาแก้ในภายหลังว่าไม่ดันเรื่องนี้ก็ตามก็ไม่ได้ช่วยอะไรเหรอคะ
และที่พูดก่อนก็ยังไงคุณต้องบอกก่อนว่าที่พูดครั้งแรก คุณได้แสดงความรับผิดชอบ ได้สำนึกอะไร เช่นว่าเมื่อคุณต้องการจะเปลี่ยนคำพูด คุณกลับคำเนี่ย นะครับคุณต้องออกมาขอโทษประชาชนนะ เพราะเนี่ยนะครับการพูดในขณะนั้นคือการพูดให้ประชาชนเลือกนะ
อืม
อืม
เมื่อประชาชนเลือกแล้ว คุณจะมาเป็นรัฐบาลคุณก็พูดอีกอย่าง ในเรื่องเดียวกัน นะครับคือเปลี่ยนคือหน้ามือเป็นหลังมือเลย แต่การพูดครั้งแรกเนี่ยมันเป็นเครื่องชี้เจตนาหลักคิด ที่คุณต้องการได้คะแนนเสียง แต่ว่าเมื่อมาเป็นรัฐบาลเนี่ย เพื่อจะเป็นรัฐบาล คุณก็ กลับหน้ามือเป็นหลังมือเลยหรือหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยเนี่ย เห็นไหมว่ามันต้องแสดงความรับผิดชอบ
อืม
และสวเองก็ ไม่ได้มีหน้าที่โง่
เออ
นะครับยกเว้นว่าคนโง่กลับชาติมาเกิดเท่านั้นนะ ว่าเอาเชื่อคำพูดครั้งสุดท้าย <laughs> คือหมายความไอ้นี่ก็ต้องถือว่าคนโง่กลับชาติมาเกิดก็แล้วกัน
แต่ดูการอภิปรายของสวแต่ละคนเนี่ยเก็บทุกเม็ดอะ
เละตุ้มเป๊ะ เพราะฉะนั้นสองเรื่องเนี่ย และถ้าไม่มีรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐด้วยเนี่ย
อืม
และเศรษฐายังเดินหน้าต่อ ก็จะถูกตีตกแบบพิธา
คือถ้าไม่มีพรรคสองลุงอย่างไรเสียเสียงจากสวก็จะ
เอามาจากไหนอ่ะ
ไม่ได้เพิ่ม
เขาคือบิดา เขาคือผู้ให้กำเนิดเขาคือเจ้าของ
ใช่
ทางพฤตินัย ถ้านายกทักษิณเป็นเจ้าของทางพฤตินัยพรรคเพื่อไทยอย่างไรเนี่ย สามปอก็เป็นเจ้าของสวทางพฤตินัยอย่างนั้นนะครับทางนิตินัยก็ว่ากันตามกฎหมายไม่มีปัญหาอะไรนี่เป็นความเชื่อสิ่งที่เห็นด้วยสายตาปรากฏ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความเป็นไปได้นี่ไม่มีเลย
อืม
จะเอามาจากไหน เสียงที่ไหนครบ ไอ้ที่พูดอ่ะ เอาเสียงมาจากไหนดีกว่า แล้วถ้าไม่ครบแล้วยังไง
อืม
เพราะถ้าฟังการข่าวมันก็การข่าวแบบก้าวไกลที่เขาได้รับ
เออ
ที่พิธามาพูดว่าไอ้ที่รับปากไปเมืองนอกหมดเลย
อืม
อะไรทำนองเนี้ย เพราะทะลุ80ทะลุ100เนี่ย
โอ้โห
ผมเชื่อว่าเขาได้ยินจริง
เออ
เขาได้ยินคำนี้แต่มันเป็นคำลวง
อืม
ทีนี้พรรคเพื่อไทยเอาอะไรไปมั่นใจเห็นไหม และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คุณต้องการหลีกเลี่ยงเอาไม่มีก้าวไกลและไม่มีลุง
ค่ะ
ลุงในความหมายของคุณตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ก็คือรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ
ไม่ใช่ลุงป้อมกับลุงตู่
ไอ้นั่นพรรคก้าวไกลเขามีสิทธิ์อธิบาย
ใช่ใช่
อืม
แต่ก้าวไกลเขาไม่อธิบายมุมนี้เนี่ย
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
ก้าวไกลมีลุงไม่มีเรา
อืม
อืม
เห็นไหมแต่ว่า เพื่อไทยเนี่ยไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ และคนที่พูด ชัดเจนที่สุดคือเศรษฐาทวีสิน คนอื่นๆเหมือนอย่างที่ความปรากฏ เพราะฉะนั้นถ้ายังฝืนเสนอเศรษฐาเนี่ย ก็จะต้องจบลง
อืม
พร้อมกับการถูกประจานทุกเรื่องราว
อืมอืม
ในห้องประชุมสภานะ
ใช่
ก็จะถูกชำแหละเหมือนที่พิธาโดนวันนั้น
เออ
ซึ่งคุณเศรษฐาต้องไปสภาด้วยไหมคะเพราะว่าไม่ได้เป็นสสหรือไปได้ไม่ไปก็ได้
ก็อยู่ในฐานะผู้ถูกเสนอชื่อต้องแสดงวิสัยทัศน์ต้องตอบคำถาม
ซึ่งไม่แสดงก็ได้ถูกไหมคะ
ไม่แสดงก็ได้แต่ว่า
อ่า
เขาก็ควรถ้าอยากเป็น
อ่า
คือถ้าเขาไม่ตอบก็โดนฝ่ายเดียวอ่ะ
อ่าโดนต่อยฝ่ายเดียว
เออฝ่ายนู้นไม่ใช่ว่าเศรษฐาไม่มาแล้วเขาจะไม่พูดเมื่อไหร่เขายิ่งใส่หนัก
เขาก็พูดตามปกติ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้น นายกว่าที่นายกก็ต้องไปแสดงวิสัยทัศน์
ค่ะ
ในแต่ละเรื่อง และต้องชี้แจงข้อกล่าวหาแต่เขาก็ต้องจัดที่นั่ง
ใช่ใช่
นะครับเหมือนคนไป แถลงต่อที่ประชุมสภา ทั้งหลายแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็เป็นอย่างนั้น ปัญหาก็คือว่า คุณเศรษฐาเนี่ย จะรับความกดดันอันนี้ได้หรือเปล่า
อืม
ซึ่ง ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะบางคนเสียงดังฟังชัด แต่ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องการถูกกระแทก
ค่ะ
ซึ่งหน้า นะครับชั่ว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 เรียงเรื่องเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าต้องการจะเข้าไปชี้แจงในสภาเนี่ย ก็เริ่มต้นสัปยุทธ์กับชูวิทย์เสีย
เออ
เห็นไหมเพราะคุณชูวิทย์เนี่ยผมว่าอย่างไรก็ตาม นะครับถ้าชูวิทย์ไม่มาเนี่ยผมจะไปตามเลย
<laughs>
เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ทางคุณเศรษฐาเนี่ย
ค่ะ
ว่าจะตัดสินใจอย่างไรถ้าผ่านด่านชูวิทย์ได้
อืมอืม
การชี้แจงในสภาก็ไม่ยาก แต่อย่างที่บอกว่าอย่างไรคะแนนก็ไม่ได้ ไม่ถึง 376นี่จบข่าว
อืม
ทีนี้เนี่ยถ้าเดินไปถึงจุดที่ว่า เนี่ยที่พูด
ค่ะ
ก็คือหมายความว่าเดินไปถึงการจับมือกับสองลุงแล้ว ซึ่งอาจจะต้องแต่งตัวสังเวยเศรษฐาไปก่อน จนกระทั่งมาถึงคุณอุ๊งอิ๊ง นี่คือจุดที่ทุกฝ่ายรอคอย เป็นจุดนัดพบ และผมดูความจริงแล้วเนี่ยครอบครัวเขาเนี่ย ก็ มีความหวาดระแวงในเรื่องนี้กันในระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะตะครุบเบ็ด เพราะ ถ้าต้องการเนี่ยนะครับ เข้าสู่เนี่ยนะครับการโหวตในสภาเนี่ย จะต้องมีการแถลงก่อน ว่าจะต้องจับมือกับใคร และถ้าจับมือกับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ
อืม
และทุกพรรคที่ว่านี้ เขาก็จะหลีกให้คุณอุ๊งอิ๊งนะ นี่เป็นสูตรที่เขาปรารถนาที่สุด สูตรนี้คุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกคนที่31ภายในพริบตา
31 30
30 ภายในพริบตา
ง่ายเลยง่ายกว่าทุกคนเลยใช่ไหมคะ
และมาเร็วเคลมเร็วที่สุดภายในพริบตาเหมือนกัน พลเอกประวิตรก็จะรอเป็นนายกคนที่ 31ถ้าสูตรนี้ก็คือหมายความว่า
อืม
ได้แถลงแล้วว่าได้มีการจับมือกับรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ ทุกฝ่ายก็จะพร้อมเหมือนปรากฏการณ์มินช็อกนั่นแหละ
อืม
เพราะเขาต้องการปิดฉากตระกูลชิน ต้องการจะปิดฉากพรรคเพื่อไทย อย่างสิ้นซากก็แล้วกันนะ
อืม
ด้วยการกระทำของพรรคเพื่อไทยแล้วเขามีหน้าที่สนับสนุน เหมือนกับอย่างที่บอกเหมือนกินมิ้นช็อกอะ
อืม
ปกติแต่ละพรรคการเมืองเขาจะไหว้ตัว ซึ่งความอยาก กับความจริงมันเป็นคนละเรื่องกันนะ
ค่ะ
เพราะแน่นอนเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดปรากฏการณ์เศรษฐานี่คือการวิเคราะห์
ค่ะ
นะครับเป็นพื้นที่เพื่อการโฆษณานะ คือถ้าปรากฏการณ์เศรษฐาเนี่ย ไม่มี สองพรรคนั้น
ค่ะ
แต่พอถึงขั้นคุณอุ๊งอิ๊งนี่มีเนี่ย
มาเลย
มัน double เลยทีนี้เห็นไหม
อืม
คนในเต็มบ้านเต็มเมืองก่อนขณะที่โหวตอยู่แล้ว และเนี่ยนะครับ ในระหว่างการโหวต จะหนักยิ่งกว่าตอนนายกสมชายโดนนะ
อืม
หรือแม้กระทั่งตอนโหวตอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อืมมันจะมีข้ออธิบายไหมคะว่าเห็นไหมความพยายามของเพื่อไทยในการไม่จับมือกับสองลุงเนี่ยมันท้ายที่สุดมันไม่ได้แต่ด้วยภารกิจที่มันจะต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจชาติบ้านเมืองเราจำเป็นที่ต้องแก้ทางนู้นมันก็เลยจะเป็นอะไรที่มันทำให้
คำว่าความพยายามกับคำว่าตระบัดสัตย์
คนรับได้หน่อย
ระหว่างคำว่าความพยายามกับคำว่าหน้าด้าน ความพยายามกับคำว่าตอแหลเนี่ย มันคนละความหมายกันนะ เพราะถ้าเศรษฐายืน คำพูดเนี่ยนะ
ค่ะ
เพราะอุ๊งอิ๊งก็พูดเหมือนกัน ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันบอกยืนตามคุณเศรษฐาแล้วเขาประกาศปิดสวิตช์3 ป.ปิดสวิตช์สว
อืม
และไอ้ที่ปิดสวิตช์ทั้งหมดดันมาโหวตให้เขาทั้งหมด ในกระบวนการนี้ ซึ่งไอ้นี่ก็เป็นกรรมใครกรรมมันนะ
ค่ะ
แต่ว่านี่คือจุดนัดพบ
ใช่
ของสถานการณ์นี้เลย
อืม
ความจริงดูเหมือนว่าจะได้ แต่เป็นการประหารชีวิตทางการเมืองชนิดที่พินาศย่อยยับ และเป็นการปิดฉากที่สมบูรณ์แบบที่สุดถาวรที่สุด
ขึ้น ขึ้นเร็วลงเร็วแล้วก็ปิดฉากตระกูลชินวัตร
เพราะมันจะไปไม่ได้ คือความเป็นจริงแล้วเนี่ย ปรากฏการณ์ที่คุณเศรษฐาถูกตรวจสอบเนี่ย นะครับในกรณีอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ความเป็นจริงเนี่ยนะครับในเครือ นะครับ SC Asset เนี่ย เขาล่วงหน้าโดยตระกูลรัตนพันธ์มาอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เห็นไหมถ้าคนคิดเป็นนะ
แต่สังคมอาจจะลืมไปเรื่องนี้
ที่คนคิดคนลืมไปนะเพราะฉะนั้นเมื่อเป้านี้พุ่งไปที่ คุณเศรษฐา คุณอุ๊งอิ๊งจะรอด เห็นไหม มันเป็นเรื่องเดียวกันนะ เรื่อง112อ่ะ ก็พูดไม่ได้ต่างกัน
อืม
เห็นไหม สองเรื่องนี้เหมือนกัน แต่มันคนละรูปแบบเพราะว่า นะครับถ้าเสนอแบบไม่มี รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐก็ไอ้นี่ไม่ต้องคิดเพราะผลลัพธ์เหมือนเดิม แต่ว่าทันทีที่มีการข้ามหนัก นะครับไม่ว่าเขาจะปีนมาเองหรือจะปีนออกหาเขาเนี่ยที่อธิบายไม่ใช่ข้ามขั้วแต่ขั้วข้าม
<laughs> ฝั่งนู้นข้ามมา
นะครับซื้อหวยไม่ถูกอย่างเดียวเนี่ยแต่เราพูดล่วงหน้าไปแล้วไม่ว่าขั้วข้ามหรือข้ามขั้วเนี่ย มีความหมายเดียวกัน
อืม
ช้อยเนี่ยนะครับผมเชื่อว่า เขาต้องคิดกันทั้งตระกูล
อืม
เพราะเป็นการเดิมพัน ชนิดที่ใหญ่ที่สุดและพินาศภายในพริบตาเลย
ใช่ใช่
อืม
นะครับที่เขาเรียกว่าทุกขลาภ
ค่ะ
ไอ้นั่นแหละจะเป็นของจริงไอ้นี่สูตรที่สอง
อืม
สูตรที่สามก็คือว่าเห็นปรากฏการณ์ ของเศรษฐาแล้ว
อืม
และก็เห็นว่า ประชาชนเขารู้สึกยังไงสสนี่ก็เริ่มแสดงความคิดเห็นกันเยอะแล้วนะ
ค่ะ
ว่ารับปากกับประชาชนไว้อย่างไร ก็ไม่กล้าเสนอใครเพิ่มเติมอีก นี่อีกสูตรหนึ่งไม่เสนอคุณอุ๊งอิ๊งแล้วนี่
อืม
แบบที่สาม
ค่ะ
ก็ คุณอนุทินก็ต้องรับมือโดยปริยาย
อืม
ก็ถึงคุณอนุทิน ผมว่านี่นะครับเรื่องที่ ประกาศสอบคุณศักดิ์สยามและโดย ผู้ร้องเนี่ย นำโดยเลขาธิการพรรคเพื่อไทยในวันนี้ของปปช.เนี่ย มันมีนัยยะสำคัญถึงตอนนี้ เข้าใจยัง เห็นไหมเข้าใจ มาถึงตอนที่สามเห็นไหม คุณอนุทินเนี่ยนะครับซึ่งเขาจะต้องรอบคอบเขาขับเครื่องบินเป็น
อืม
นะครับเขาย่อมที่จะฉลาดเหมือนกัน เขาก็มีครูใหญ่เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องชั่งน้ำหนัก
อืม
เพราะว่าเป็นเองแต่องค์กรตามรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้เป็นของเขาอะ
อืม
และขณะเดียวกัน จ่อหมด นะครับสั่งวันไหนก็วันนั้นและไม่นับอีกหลากหลายเรื่องราวนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับยังมีเป็นกุรุตอ่ะใครคิดว่ากรณีของคุณศักดิ์สยามเนี่ย หลังจากโดนศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย ในปปช.คดีเรื่องลายเส้นสายการบินไม่มีใครรู้มาก่อนนะ
ยังมีอยู่เออ
นี่เรื่องนี้ปักมาแล้วและวันนี้ก็มาปักเรื่องนี้
เออ
นะครับปักเนี่ยเพื่อให้กระทบกระเทือนไม่ใช่เฉพาะตัว
อืม
ของศักดิ์สยามเองเห็นไหม
อืม
เพราะว่าพวกนี้มองขาด คือช้อยหนึ่งเนี่ยเศรษฐายังไงก็
ไม่ได้
ไม่ได้อยู่แล้ว
อืมถ้าไม่มีสองลุง
ไม่มีสองลุง
ค่ะ
มีสองลุงก็ไม่รู้จะได้หรือว่าภายใต้เศรษฐานี่
อืม
เพราะจะต้องตรวจสอบและเป็นข้ออ้างของการไม่โหวตนี่ สูงมาก
ค่ะ
แต่ว่านี่นะครับสูตรที่ประกาศณขณะนี้เนี่ยที่พยายามยื้อกันอยู่เนี่ย คือมันมีเกมซ้อนเกมข้างในของเขาด้วยนะ
ใช่ ใช่
อืม
เพราะว่าเศรษฐาผมไม่แน่ใจว่า เขาได้รับความรักจากพรรคเพื่อไทย 100% ไหม
อืม
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์นะครับเป็นพื้นที่โฆษณา
ค่ะ
<laughs> ก็คิดกันไปเองก็คนฉลาดกันทั้งนั้นเอง
อ่า ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับพอถ้าพรรคภูมิใจไทยเห็นว่ามันเป็นของร้อนเนี่ย
อืม
เขาก็ไม่รับดิ
อืม
อันนี้ นี่เขานิ่งเขามีรูปแบบเฉพาะเออ
เขามีรูปแบบเฉพาะ
เออ
ก็หลักการเดียวที่พรรคเพื่อไทยเคยเสนอให้เขาปี 62เห็นไหมเขาก็ไม่รับ
อืม
แล้วเขาก็ดำรงในสิ่งที่เขาพึงจะได้ แล้วก็ มาถึงคนที่สี่ทีนี้ ซึ่งใส่รองเท้าคู่ใหม่รออยู่แล้ว
<laughs> แพงซะด้วย
นะครับ ซึ่งอายุครบ78ปี บริบูรณ์แล้ว นะครับ ชีวิตเริ่มต้น เมื่ออายุ78นะครับไม่รู้ชาติไหนทักชาติแหละที่จะกำหนดคุณสมบัติแบบนี้ ฝรั่งก็บอกว่าชีวิตเริ่มต้นอายุ40ของเราประเทศไทยก็ถือว่าฝรั่งมันน้อยไป
เริ่มต้นที่78
ชีวิตเริ่มต้นที่78ทุกอย่างนี่หนุ่มหมดเห็นไหม คือถ้าผมว่าถ้าไม่มีการคิดกันอย่าง มีนัยยะสำคัญเนี่ย กรณีของศักดิ์สยามเนี่ย
อืม
จะไม่ลงมือกันเลยอย่างรวดเร็ว
ใช่
นะครับข่าวที่ปรากฏในวันนี้เพราะแค่สองเรื่องของเขานี่ก็เหนื่อยอยู่แล้วนะ
เออ
แต่ดอกที่ปักเพิ่มเนี่ยมันลามไปถึงคนอื่นๆด้วย
อืม
เห็นไหม และคนที่ยื่นเนี่ยเพื่อคุณว่าคนที่ทำให้ปปช.รับเนี่ย ในการสั่งไปสอบเนี่ยคือเลขาธิการพรรคเพื่อไทย
อืม
มีสำนวนก้าวไกลมีสำนวนเยอะแยะไปหมด
แต่หยิบ
หยิบสำนวนนี้ <laughs> และผลของสำนวนนี้นี่กระเทือนต่อคนอื่นๆในครอบครัวด้วยเห็นไหม ทีนี้เห็นไหมความฉลาดความแหลมคม ฟึบ นะครับ1 2 3 4ทีนี้ พอมาถึงพลเอกประวิตร แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าพรรคเพื่อไทยมาด้วย
อืม
ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะข้ามขั้วข้าม
อืม
จากหัวหน้าก็มาเป็นสมุนแล้วถือว่ายกระดับ ถือว่ามีความทะเยอทะยาน นะครับ ถ้าไม่มาเห็นไหม ไม่มาก็ไปหลังก็ไม่ได้นะคือหมายความว่า
เออ
จะกลับไปที่ก้าวไกล นู่นก็กลับมาเถอะกลับมา
เออเออ
เรียกอยู่เลย
เรียกกลับมากลับมา
ให้กลับใจ
กลับใจกลับใจกลับมากลับมากลับมา
รออยู่ตรงนี้
ข้างหน้ามันนรกนะที่นี่ก็อาจจะอึดอัดใจบ้างนะมานะแล้วก็กดเสียงหัวเราะกูหัวเราะ <laughs> ไม่มีการ ถากถางไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าแค่มาก็ไม่ต้องถากถางแล้ว ทีนี้ไปข้างหน้าก็ไม่ได้เห็นไหม
อืม
ทีนี้ก็จะอยู่ตัวเลขไง151 141ที่เหลือแล้วทีนี้
อืม
อืม
เห็นไหม ที่เหลือในบ้านเมืองก็กำลังบอกว่าเป็นศูนยากาศ
ใช่
ทีนี้ก็จะมีทฤษฎีว่า ไม่มีทางเลือกเป็นอย่างอื่น
อืม
ก็เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยไป
อื
ใช่
ม
และประกาศวันยุบสภาชัดเจน
อืม
ว่าเดือนนี้ยุบสภาเช่นว่าสวครบวาระวันไหน
อืม
ก็ยุบสภาวันนั้น
อืม
หรือว่าหลังจากนั้น จะมีงูเห่าแตกพ่ายมา
อืม
นะครับอาจจะมีปรากฏการณ์ยุบพรรคนะ
อืม
อย่าคิดว่าก้าวไกลโดนก่อนนะ
อืม
มันจะมีคนมาแรงแซงก้าวไกลนะผมจะบอกให้
แล้วก็พลิกเป็นเสียงข้างมากไปเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไอ้นี่อีกหนึ่งช้อย
อืมโหหลายสูตรเหลือเกิน
ก็คือหมายความว่าหนึ่งเป็นเสียงข้างน้อยโดยเพื่อไทยไม่มีงูเห่าเลย
ค่ะ
สองเนี่ยนะครับ ปรากฏการณ์ในพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าอย่าคิดว่าพรรคก้าวไกลโดนก่อนอย่างเดียวนะ อาจจะมีคนมาแรงแซงเขา ก็นี่เป็นสูตรที่ห้า ไม่ข้างน้อยแต่เป็นข้างมาก
อืม
แต่เป็นข้างมากด้วยวิธีการอย่างนี้แต่ว่าการประกาศเรื่องวันยุบสภาจะแตกต่างหรือไม่
ใช่ใช่
จากการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย นี่คือ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในบ้านเมืองเรา ภายใต้กระดาน ที่ จำกัดอยู่ในขณะนี้
ค่ะ
คือถ้าเกินจากกระดานนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าเนี่ยนะครับเรื่อง อาศัยตามอำนาจหน้าที่ของยุทธศาสตร์ชาติ หรืออาศัยตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญซึ่งก็จะยากตามลำดับเหมือนกัน หรือว่าความวุ่นวายมันเกิน นะครับเกินที่จะก้าวข้ามความขัดแย้ง ก็จะจบลง ด้วยโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง